สวัสดีครับผัมโอ้
สวัสดีคร บ
วันนี้
กลับมาเจอ กับพวกเรา
สองคน
นะฮะใน Brothers
reaction ครับผม
ครับ มันถึงคิวน้องแล้ว
โอ้โหถึงคิวแล้ว
ถึงคิวแล้วมันถึงคิวแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
ฟังเพลงคนอื่นตั้งนานน้องบอกว่าเมื่อไหร่จะฟังเพลงหนูที
เมื่อไหร่จะฟังเพลงน้องสักทีนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction กันกับเพลงของ น้องปุยเมฆนั่นเอง PUIMEKSTER
อ๋อ ปุยเมฆ
น้องปุยเมฆ
ต้องบอกว่าใครยิงน้องปุยเมฆเรารู้จักเป็นการส่วนตัว
ใช่
รู้จักเป็นการส่วนตัวคราวนี้ก็เลยอยากมาดูผลงานน้องเหมือนกันว่าเป็นยังไง
เพราะว่า เราก็เห็นน้องตั้งแต่แบบโอ้เริ่มแสดงใหม่ๆเริ่มเป็นนักแสดงใหม่ๆเลย
ใน GMMTV ใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้ก็
ตอนนี้ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเริ่มมาทำผลงานเพลง
ออกมา ใช่มาทำผลงานเพลงนะฮะ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโอ้
ชื่อเพลงว่าไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วฮะ
เอาว่ะไม่อยากคิดถึงมาดูกันว่าเป็นยังไง
มาดูกันมันเป็นยังไง
เฮียเคยเห็นน้องร้องเพลงไหม
ตั้งใจฟังเลย เคยเห็นร้องเพลงก็เคยมีโอกาสได้ฟังเพลงบ้างแต่สำหรับเราอะเราจะเห็นน้องในแบบมาดของนักแสดงหรือภาพนักแสดงบ่อยกว่าอย่างนี้
โอเค
เพราะฉะนั้นการที่ได้เห็นน้องร้องหรือน้องมีผลงานเพลงออกมาแสดงว่าต้องไม่ธรรมดา
มาดูกันนะครับผมป้ายลุยกันนะครับผม
มาดูกัน แต่ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ
โอเคครับผมไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วพอสจาก
ปุยเมฆ
Let's go
Loveis Entertainment
อ้าวอ๋อใช่ปุยเมฆอยู่ Love Is
ใช่อยู่ Loveis ครับ
แผ่นเสียง
คอปเตอร์นี่ คอปเตอร์ก็ Loveis ฟังสิ
โอ้ยเชี่ย จำแท็กได้ด้วย เย็ด
หลายครั้งที่ฉันนั้นต้องพยายามสบตาเธอ
อืม
หลายครั้งที่ฉันนั้นต้องทำอะไรแบบเดิมๆเพื่อไม่ให้เธอ
ตั้งสายหน่อย ยังไม่มีสายเลย
รู้และไม่ให้เธอเห็น
อ๋
ว่าฉัน
อ
นั้นยัง รู้สึก ในนาทีต้องแกล้งฝืนว่าฉันนั้นไม่เป็นไร ทั้งที่ใจข้างในของฉันแทบทนไม่ไหวที่ต้องมารับรู้เรื่องเธอกับคนนั้นสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ฉัน ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้ว
เอ้ย
ไม่อยากให้ใจนั้นต้องจับเหมือนเดิมอีกแล้วทุกครั้งที่เธอทำเหมือนว่าเธอนั้นยังมีใจก็ยอมให้ไปเริ่มใหม่
อ๋อ
อืม
ต้องเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
อ่า
ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้ว
ฮุกโอเคนะฮะ
ไม่อยากให้ใจนั้นต้องได้เหมือนเดิมอีกแล้ว
อื
หลายครั้งที่ฉันนั้นต้องบอกใจตัวเองให้พอรักเราไม่ได้ไปต่อสุดท้ายมันต้องจบแบบที่ฉันต้องจาก
คนตั้งใส่อยู่ใต้อย่างนี้
ฉันรู้ว่าฉันคงเป็นแค่เพื่อนเก่าที่แสนดี
ไม่คืนแล้วได้ไหม ตังมาด้วย
ขอโทษนะคะ
ที่ยอมให้เธอมีความรู้สึกทุกที่จะเก็บยังไงไว้น้ำตาที่มันไหลสุดท้ายแล้วไม่เคยเป็นฉัน
ของซื้อของขาย
ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วไม่อยากให้ใจนั้นต้องเจ็บเหมือนเดิมอีกแล้วทุกครั้งที่เธอทำเหมือนว่าเธอนั้นยังมีใจก็ยอมให้ไปเริ่มใหม่ต้องเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วไม่อยากให้ใจนั้นต้องได้เหมือนเดิมอีกแล้วหลายครั้งที่ฉันนั้นต้องบอกใจตัวเองให้พอรักเราไม่ได้ไปต่อ
อ้าวเข้าบ้านลูก
สุดท้ายมันต้องจบแบบที่ฉันต้องเจ็บอยู่ดี
อ้าว
ท้อโคตร
ขอโทษ
อ๋อ
มาท้อเฉย มาปมเฉย ขอโทษอะไรอ๋อ ไม่คืนแล้วนะเอ๊ะ
ไม่คืนแผ่นเสียง
ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วไม่อยากให้ใจนั้นต้องเจ็บเหมือนเดิมอีกแล้
แย่
ไม่อยากให้จะต้องเจ็บเหมือนเดิมอีกแล้ว
ว ทุกครั้งที่เธอทำเหมือนว่าเธอนั้นยังมีใจก็ยอมให้ไปเริ่มใหม่ต้องเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
อยู่
ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้ว
จ้าจบเลย
ไม่อยากให้ใจนั้นต้องได้
จบไอ้หนุ่มเอ้ยจบแล้วปุย
จบเลย
เหมือนเดิมอีกแล้
โถปุย
วหลายครั้งที่ฉันนั้นต้องบอกใจตัวเองให้
หงอยหงอย
ไม่แต่
พอ
แถวบ้านเรียก
หงอย
เราไม่
หงอย
ไม่แต่หงอยตะเตืองใจ
ได้ไปต่อสุดท้ายมันต้องจบแบบที่ฉันต้องเจ็บอยู่ดี
อู้
สายมันตั้งจะโอ้ยชอบอ่ะ ฟังเพลง ไปไป
เฮ้ย
ไปลงนะ
แกเลิกทำแบบนี้ได้ปะ
โอ้ย จบเลยอย่างนี้ จบเลย งีด พูดเลยว่างีด
หมายถึงยืมแผ่นเสียงแล้วไม่คืน
เอาไม่ใช่หมายถึงอย่างอื่นสิ หยิบไปแบบ ไปเลย
นี่
โอ้
ของจริง
หน้าเหลือ2 นิ้วก็วันนี้แหละ เอาเอ้ยเอาวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มี ขอบคุณนะ แผ่นเสียงอะ
หันไปหยิบติดมืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้
เย่เย่
ว ไม่อยากให้ใจมันต้องไม่เหมือนเดิมอีกแล้วหลายครั้งที่ฉันนั้นต้องบอกใจตัวเองให้พอ
เคาน์เตอร์ กันตพัฒน์
กันตพัฒน์
แล้วรู้ไม่ได้ไปต่อ
ใคร
กันไง
สุดท้ายมันต้องจบ
อ๋อ
วงมีนอะ
แบบที่ฉันต้องเจ็บอยู่ดี
อ๋อ ว้าว Loveis Entertainment
Love is Entertainment
ครับผม
ครับ
ปุยเมฆ
Stir
ว้าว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 เป็นยังไง
กับอีกหนึ่งผลงานเพลงนะฮะของ PUIMEKSTER ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งเพลงที่เพราะนะครับผม
ครับผมเป็นเพลงที่อย่างที่ผมบอกว่าเป็นเพลงป๊อปเนาะป๊อปแบบตลาดจริงนะป๊อปตลาดได้อย่างที่ผมบอกอะ
พอ
ชอบว่าชอบดนตรีที่ชอบฮุกจำไหม
ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วภาษาเลย
ภาษาได้เยอะได้เยอะ นะครับผมโอ้เพลงดีเพลงดี
เออ แล้วเพลงนี้ก็ได้น้องคอปเตอร์นะมาเล่น MV ให้ด้วย
นะฮะแล้วก็ได้โดเรมอนนะมา
ใช่
เป็นเอ็กซ์ต้า
ครับ
ก็คอปเตอร์ไม้ไผ่อะไรเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้เลย
เลยนะโอเคเอาต่อข้ามไปอย่าไปหยุดกับมันโอเคนะฮะโอ้เนื้อเพลงผมชอบจังเลยอย่างที่ผมบอกว่าเข้าใจง่ายแล้วก็ติดหูมากเลย
แล้วดูเข้ากับปุยด้วยนะเพลงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าเข้ากับน้องนะเพราะน้องด้วยแบบ อาจจะแค่นะด้วยลุคไหมผมจะใช้คำนี้นะพอเพลงเนี้ยมันอาจจะเข้าปาก พอมันเข้าปากแล้วก็มันก็พอ present ออกมามันก็เจ๋งดีครับ
ออกมาดีออกมาดี
โอ้โหอยากติดตามผลงานเรื่อยๆจังเลย
รอดูผลงานต่อๆไปของปุยเมฆแต่ก่อนอื่นนะทุกคนนะฟังผลงานเพลงนี้ของน้องๆกันของน้องด้วยนะครับผม
ครับผมไม่อยากคิดถึง
ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วคิดว่านั้นนี่น่าจะ stream ทุกช่องทางเรียบร้อยแล้วครับก็
นะครับผม
ฝากน้องปุยไว้ด้วยนะฮะ
นะครับผมจากค่าย Love Entertainment เนาะครับโอเคโอ้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามพวกเราจนถึงตอนนี้นะขอบคุณแฟนคลับน้องปุยเมฆครับขอบคุณแฟนคลับช่องเราด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับว่าเราจะ
เย้ ครับผม
reaction เพลงอะไร
วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ
ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้ว
ไม่อยาก เพี้ย
เอาสิ
ประสานมั่วหมดเลย
เอาสิเอาสิ